การเดินทางข้ามเวลาของคนที่มาจากโลกอนาคต ผู้ชายที่ชื่อว่า อดัม อาร์คอน เขาเดินทางข้ามเวลามาจากปี สองพันสี่สิบห้า หรือ พ.ศ. สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด เขากล่าวว่าในอีกสิบปีข้างหน้านี้จะไม่มีประเทศใดๆในโลก เขาอ้างว่าเขาได้เดินทางมาจากโลกอนาคตก่อนหน้านั้นในทางอินเทอร์เน็ต เขาได้บรรยายถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตมากมาย และยังได้แชร์วิดีโอที่แสดงภาพเมืองในอนาคตต่างๆในโทรศัพท์ของเขาให้ทุกคนดูอีกด้วย อาดัมกล่าวว่าเขาเกิดเดือนธันวาคม สองพันสิบเก้า หรือ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เขาเป็นนักเดินทางข้ามเวลาที่กลับมายังโลกปัจจุบันด้วยเทคโนโลยีการเดินทางข้ามเวลาในปี สองพันสี่สิบห้า หรือ พ.ศ. สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด เขาบอกกับนักข่าวว่ามีชิปฝังไว้ในหัวของเขา อาดัมได้กล่าวสุนทรพจน์ที่น่าทึ่งมากมาย และเขากล่าวว่ามนุษย์ต่างดาวจะมาเยือนโลกในอนาคตอันใกล้นี้ และบางสิ่งที่พวกเราทุกคนต่างสงสัยเกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ ที่เราเห็นในขณะนี้นั้น ก็คือยานอวกาศที่จะพาพาหนะที่เป็นพาหนะสำหรับผู้คนในอนาคต เพื่อที่จะเดินทางข้ามเวลาและในอวกาศ และในอนาคต ผู้คนไม่เพียงแต่จะสามารถเดินทางไปยังสังคมสมัยใหม่ได้เพียงเท่านั้น แต่ยังสามารถเดินทางไปยังยุคไดโนเสาร์หรือยุคล้านปีก่อนได้อีกด้วย ดังนั้นในอนาคตอันใกล้นี้ แม้แต่การฟื้นคืนชีพของเหล่าไดโนเสาร์ก็จะไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป อดัมยังบอกด้วยว่าหลังปี สองพันยี่สิบแปด หรือ พ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จะมีเครื่องเดินทางข้ามเวลาที่ใช้ได้โดยทั่วไป อดัมกล่าวว่าในอนาคตอันใกล้อีกสิบปีข้างหน้านี้ จะไม่มีประเทศใดในโลกอีกต่อไป เพราะโลกทั้งโลกจะกลายเป็นหนึ่งเดียว เพราะอนาคตคือยุคที่มีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ามาก หรือยุคปัญญาประดิษฐ์ครองโลก อดัมกล่าวว่า ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาอีกสิบปีข้างหน้านั้น จะเป็นหลานสาวของมาร์ติน ลูเทอร์คิง ซึ่งเป็นนักต่อสู้เพื่อมนุษยชน เธอชื่อว่าโยลันดา เรนีคิง โลกมีชื่อประเทศก็จริง แต่ทุกประเทศรวมเป็นหนึ่งเดียว อดัม อาร์คอน เธอเขาได้เดินทางข้ามเวลาจากปี สองพันสี่สิบห้า หรือ พศสองพันห้าร้อยแปดสิบแปด อดัม อาร์คอน ได้ส่งอีเมลที่มีวิดีโอของเขาให้แก่นักข่าว โดยเขากล่าวว่า ฉันขอพูดไว้ก่อนเลยว่าฉันไม่มีวัตถุประสงค์ที่จะหลอกลวงใครๆ ฉันแค่อยากจะบอกความจริงกับคุณ ความตั้งใจเดียวของฉัน คือการพิสูจน์ให้คุณรู้ว่าการเดินทางข้ามเวลาไม่ใช่เป็นเพียงแค่ความจริงเท่านั้น แต่มันเกิดขึ้นรอบตัวคุณ ฉันบอกความจริงกับคุณ ฉันคนนี้เป็นนักเดินทางข้ามเวลา ฉันเดินทางกลับมาจากต้นปี สองพันสี่สิบห้า หรือ พศสองพันห้าร้อยแปดสิบแปด ประการแรกการเดินทางข้ามเวลาเป็นไปได้จริงแล้วในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง หรือ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ แต่ถูกเก็บไว้เป็นความลับ จนกระทั่งปี สองพันยี่สิบแปด หรือ พศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่จะได้รับการเปิดเผยต่อสาธารณะ ฉันต้องการที่จะให้ข้อเท็จจริงกับคุณ โดยเฉพาะเกี่ยวกับอนาคตที่จะพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าการเดินทางข้ามเวลามีอยู่จริง รวมทั้งที่ว่าใครเป็นประธานาธิบดีคนสุดท้ายของสหรัฐอเมริกา คุณจะเห็นว่าคำทำนายของฉันไม่ใช่แค่ความจริงเท่านั้น แต่คุณสามารถย้อนกลับมาดูคลิปนี้ได้ และจะได้รู้ว่าการเดินทางข้ามเวลานั้นมีอยู่จริง ในช่วงต้นปี สองพันสิบเก้า หรือ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง การพบเห็น ยู เอฟ โอ จะเพิ่มขึ้นทั่วโลก ในปี สองพันยี่สิบ หรือ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีการเปิดตัวหุ่นยนต์ที่อาจก่อให้เกิดความขัดแย้งมากมาย ในเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบแปด หรือ พศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จะมีการเปิดเผยของการมีอยู่ของมนุษย์ต่างดาวต่อสาธารณชน ฉันไม่สามารถพูดได้ว่าพวกเขามาจากไหน แต่ไม่ใช่มาจากอวกาศ ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเก้า หรือ พ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง มีชิปฝังตัวที่เรียกว่า The One ที่ให้ผู้คนจ่ายเงินได้ ขยายการทำงานของสมองและสุขภาพที่ดีขึ้น ชิปที่เรียกว่า The One นี้สำหรับให้คนจ่ายเงินได้ และเป็นการขยายการทำงานของสมองและสุขภาพที่ดีขึ้น สิ่งนี้จะไปอยู่ในมือขวาของคุณ ชิปจะอยู่ที่มือขวาของคุณ ในช่วงทศวรรษ หรือว่าปี สองพันสามสิบ หรือ พ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ทุกประเทศเริ่มบรรจบกันเป็นหนึ่งเดียว โลกจะมีเขตเจ็ดแห่ง และจะมีผู้นำสิบคน ที่ทำตามคำสั่งของปัญญาประดิษฐ์ ส่วนประธานาธิบดีคนสุดท้ายที่เป็นทางการของสหรัฐอเมริกา คือโยแลนดา คิง เธอเป็นประธานาธิบดีที่ดีที่สุดของสหรัฐอเมริกาที่เคยมีมา ซึ่งเธอเคยปราศัยกับผู้ประท้วงเรื่องสิทธิมนุษยชนตอนอายุเก้าขวบ ซึ่งในตอนนั้นในปี สองพันสี่สิบห้า เธอจะอายุ สามสิบหก ปีพอดี จะมีสกุลเงินที่ดิจิตอลเพียงสกุลเดียวที่คนทั้งโลกใช้ ไม่มีเงินสดอีกต่อไปในอนาคต ในปี สองพันสามสิบสาม หรือ พ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก เอ ไอ ที่รู้จักกันในชื่อแสงสว่าง The Light ได้รับการเปิดเผยแพร่ มีอยู่ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิด และทุกคนสามารถพูดคุยกับมันได้ และ เอ ไอ นี้มันจะตอบคำถามคุณทุกข้อ โลกจะไร้เงินสด ปี สองพันสี่สิบห้า หรือ พ.ศ. สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด มนุษย์ต่างดาวจะมาลงจอดบนโลกของเรา จะมีการโคลนนิ่งไดโนเสาร์ในสวนปาร์ค คนจะเริ่มมากขึ้น ปัญหาก็จะเพิ่มมากขึ้นในเมืองใหญ่ๆ อย่างเช่น ลอสแองเจลิสจะจมหายไปในน้ำ ซึ่งผลจากเครื่องจับเท็จ เขาพูดความจริงทั้งหมด โดย Boos Day